Go โอเคนะครับ โอเคนะ สำหรับวันนี้ก็เราไปนี้รอเล่นนะฮะ มา โอเค เรามาเล่นเกม Lost Saga นะครับ ตอนนี้เรากำลัง เรารีบร้อนไปไหนเนี่ย โอเคนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปเล่นนะครับ เล่นอะไรแล้ว เราจะเล่น แม่ เราจะเล่นสิ่งที่ควรเล่นนะครับ อันนี้ก็ค้างนะ ค้าง ค้างไป ค้างไป ไม่มีอะไรนะครับ ค้างไปเรื่อยๆ โคตรเหี้ยเลยนะครับ ก็ค้างไปนะครับ ตัวละครใหม่ก็ว่ากันไป เราก็จะมาเล่นเกม สุดไม่ต้อง เราเอาตัวนี้ เราสนใจตัวนี้ โอเค โอเค Sorry, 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 make a make a make a shop, sorry, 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 make a make a shop, ตาม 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 แปม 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 อะไรของเราเนี่ย แต่ค้างนะฮะ ตอนนี้ ค้าง ค้างได้ค้างไปนะครับ ตอนนี้ก็ อ๋อ มันก็ทำได้ด้วยเหรอเนี่ย อู้ แหลม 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 <laughs> ทำอะไรวะ ทำอะไรวะ โคตรดักเลย โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ เพื่อ <laughs> โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ บาย